MG
ฟรีดาวน์
MG
ฟรีดาวน์
MG
ฟรีดาวน์
สวัสดีครับ ผมผู้การอุเทนวันนี้อยู่ที่ MG ฟรีดาวน์ ผมจะมา นำเสนอแอดมินที่ตอบลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงของ MG ฟรีดาวน์ของเราว่ามีใครบ้าง ผมผู้การอุเทนนะครับผม เรียงมาเลยครับผม
สวัสดีครับบีครับ
สวัสดีครับ หนุ่มครับ
สวัสดีครับผมหนุ่ยนะครับ
สวัสดีค่ะนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะของขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะกิกี้ค่ะ
ครับแล้วนี่ก็คือแอดมินนะครับประจำ MG ฟรีดาวน์ของเรา เดือนนี้นะครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้ MG ฟรีดาวน์ได้เป็นผู้ดูแลนะครับผมลูกค้าที่ตัดสินใจจะออกรถนะครับผมทักมาที่ MG ฟรีดาวน์นะครับตลอด 24 ชั่วโมง มีคนตอบแน่นอน 24 ชั่วโมงแน่นอนไม่เชื่อลองทักมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ